อีจันสรุปข่าววันนี้ขอรวบรวมเรื่องราวของเหล่าไรเดอร์ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทั้งในมุมที่มีความน่ารักและความน่าเป็นห่วง เริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของไรเดอร์ที่เป็นทุกอย่างให้ลูกค้าได้เสมอ เรื่องนี้นะครับมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่ามาส่งอาหารลูกค้าและลูกค้าบอกให้นั่งฟังเพลงเป็นเพื่อนหน่อยให้เพลงละ20 บาทนี่ก็ผ่านไป3เพลงแล้ว โดยภาพในคลิปนะครับเป็นภาพที่ลูกค้าผู้หญิงนั่งร้องคาราโอเกะพร้อมกับมีไรเดอร์นั่งอยู่ข้างๆและไรเดอร์ได้หันมามองกล้องพร้อมกับชู3นิ้วและโชว์เงินให้ดูเมื่อลูกค้าร้องจบเพลงไรเดอร์ก็ปรบมือให้กับลูกค้าอีกด้วยเอ็นดูทั้งลูกค้าและไรเดอร์นะครับเป็นทุกอย่างให้กับลูกค้าได้แล้วจริงๆเรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับไรเดอร์เพราะในโลกโซเชียลนะครับได้มีการเผยแพร่คลิปคลิปหนึ่งที่เป็นคลิปของพนักงานขับรถโดยสารรถเมล์สายหนึ่งนะครับมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับไรเดอร์โดยมีผู้โพสต์คลิปคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 20 กันยายนทั้งคนขับรถเมล์และไรเดอร์มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาระยะทางพอสมควรก่อนจะลงมาใส่เดี่ยวกันตามที่ปรากฏในคลิปนะครับภายหลังนะครับทางขสมก.ได้มีการประกาศลงโทษคนขับรถเมล์ในคลิปนะครับในส่วนของไรเดอร์นั้นยังติดใจในเรื่องที่คนขับรถเมล์เนี่ยเบียดรถจักรยานยนต์ของตัวเองจนเสียหลักล้มก่อนจะลงมาทำร้ายตามที่เห็นในคลิป ซึ่งทางไรเดอร์นะครับมองว่าเป็นเจตนาที่คนขับรถเมล์เนี่ยหักรถมาคล้ายกับจะเหยียบเข้าข่ายความผิดในข้อหาพยายามฆ่าซึ่งทางไรเดอร์ก็ยอมรับว่าได้เขวี้ยงรองเท้าใส่รถเมล์จริงพร้อมกับยืนยันว่าจะดำเนินคดีเอาผิดตามที่ทางตัวเองเห็นว่าเป็นความผิด ส่วนของคดีนั้นนะครับทางตำรวจกำลังรอผลการตรวจร่างกายของไรเดอร์ที่แจ้งความต่อคนขับรถเมล์เพื่อนำมาประกอบการแจ้งข้อกล่าวหาต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องนี้นะครับก็สะท้อนถึงความมีสติและการยับยั้งชั่งใจในการใช้รถใช้ถนนนะครับซึ่งเหตุการณ์เพียงเล็กน้อยก็อาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ เรื่องสุดท้ายนะครับเป็นเรื่องของหญิงสาวรายหนึ่งที่ได้ช่วยชีวิตไรเดอร์สู้ชีวิตคนหนึ่งเอาไว้ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งที่โพสต์คลิปขณะอยู่บนถนนเส้นหนึ่งที่รถค่อนข้างติดพร้อมกับระบุแคปชั่นไว้ว่าระหว่างทางเนี่ยรถบังเอิญไปติดอยู่ข้างๆพี่ไรเดอร์ก็เลยเปิดกระจกตะโกนเรียกไรเดอร์คนนี้ไป6รอบแต่ไรเดอร์นิ่งมากก็เลยจอดรถข้างทางแล้วลงไปสะกิดเสื้อเรียกพี่เขาข้างๆแต่คือไม่ตื่นนะครับ ซึ่งผู้ใช้ TikTok รายนี้นะครับก็กลัวว่าจะเป็นแบบในข่าวที่เห็นว่าเป็นลมฟุบกับรถไปนะครับเรียกไปสักพักครับจนไรเดอร์คนนี้ตื่นนะครับก็เลยได้ใจความว่าไรเดอร์คนนี้นะครับขับรถส่งของจนรอบสุดท้ายดึกมากและก็ขับรถต่อรอบแรกตั้งแต่เช้ามืดมาจากปทุมธานีแต่ว่าเขาไม่ไหวจริงๆนะครับก็เลยต้องจอดหลับแต่หลับไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ซึ่งผู้ใช้ TikTok นะครับก็ถามไปว่าพี่เมาไหมไรเดอร์ก็ตอบว่าผมไม่ดื่มเหล้าครับก่อนจะระบุต่อไปว่านะครับดีนะที่ยังรู้จักหยุดพักรถเพราะรู้ว่าขับต่อคงอันตรายแน่ๆนะครับ เรื่องนี้ยังโชคดีนะครับที่ยังมีคนไปพบเจอเขาก่อนที่เขาจะไปประสบอุบัติเหตุหรือหลับในในระหว่างที่กำลังขับรถอยู่นะครับก็ขยันได้ครับแต่ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิง
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ